เข้าแข่งขันทุกคนเดินลงไปในพรมแดงแล้วยืนเป็นจุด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 เราจะให้โชว์ความสามารถตรงกลางเลย เพื่อให้กับทุกคนได้เจอนะครับ มานะครับผู้เข้าแข่งขันเดินตามคุณครูมานะครับ เดินตามมาเลย เดินมาเลยลูกเดินมาเลยเดินมาเลยมาเดินตามครูมานะครับ คนที่หนึ่งครับคนที่สองนะครับไม่ต้องชิดกันนะครับไม่ต้องชิดกัน กระจายไปนะครับคนที่สามกระจายไปด้านหน้าด้วยลูกโอเคกระจายไป เราจะให้นะ ผู้ที่แต่งกายยอดเยี่ยมโชว์ความสามารถกลางเวทีนี้เลยนะคะ ใกล้ชิดกับ กระจายออกนะครับกระจายออก กระจายออกเลยนะครับ กระจายออกไปเลยนะครับโอเค เราจะให้ผู้เข้าแข่งขันได้แสดงความสามารถ ใกล้ชิดกับคุณผู้ชมเลยทีเดียวนะครับ ตรงไหนที่มันชิดกันเกินไปนักเรียนขยายแถวออกนะครับ ส่วนคุณผู้ชมนั่งลงเขาอยู่ใกล้ขนาดนี้ทุกคนมองเห็นแน่นอนไม่ต้องยืนนะคะไม่ต้องยืน คุณเกลคุณเกลลูกมิเกล มิเกลขยับไปด้านหน้าอีก Yes sir Yes sir คนสวยน้ำหวานหรือเปล่าขยับไปด้านหน้าให้ครูหน่อยลูก เยี่ยม พร้อมหรือยัง ใส่เครื่องเสียงนะคะขอเพลงมันๆเลยนะคะ เราจะให้คนได้แสดงความสามารถเพื่อให้กับท่านคณะกรรมการตัดสินใจครั้งหนึ่งพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังขอเสียงหน่อย เริ่มโชว์ความสามารถได้เลย ตอนนี้ท่านคณะกรรมการตัดสินได้เลยนะคะให้คะแนนได้เลยนะครับ ว่าใครมีความกล้าแสดงออกนะครับ ตัดสินได้เลยนะครับ เอาละครับโอ้โหตอนนี้ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ เอา นี่ตัวเล็กกระยอมตัวเล็กกระยอมเฮ้ย ไป นี่ น้ำหวานน้ำหวานน้ำหวานนางยักษ์โชว์ลีลานางยักษ์ ไป อย่ายอมทุกคนอย่ายอม กลับใจกลับใจ น้ำหวานสู้เขาน้ำหวาน นี่ สมจริงอย่ายอมสมจริง สบายสู้เขา จับไว้จับไว้ ตอนนี้เราเห็นแววแล้วนะคะเราเห็นแววผู้ที่จะได้รับรางวัลแล้วนะคะ เอาละครับหมายเลขหนึ่งครับ เอาละครับ โอเคครับโอเค ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านยืนให้หายเหนื่อยก่อน ยืนคุณครูก็เหนื่อย เอาละครับเราจะให้ท่านคณะกรรมการ คัดเลือกรอบสุดท้าย final แล้วนะครับ เข้าสู่ช่วง final เราจะได้รู้แล้วว่าใครจะได้รับมงกุฎทองคำพร้อมสายสะพายในวันนี้นะครับ มีเพียงหนึ่งเดียวมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับเท่านั้นที่จะได้รับสายสะพาย เรียนเชิญท่านคณะกรรมการตัดสินได้เลยครับ ท่านคณะกรรมการบอกว่าสูสีกันมากเลยนะคะ สูสีมากเลยตัดสินยังไม่ได้ขอเพลงหมอลำหน่อยครับ เราอยากจะรู้โรงเรียนเราเป็นโรงเรียน international โรงเรียน international ต้องได้ทุกเพลงทุกแนว นะฮะทุกเพลงทุกแนว เมื่อกี้เป็นเพลงแดนซ์ฮิปฮอปป๊อปร็อกไปแล้วต่อไปหมอลำเชิญ ตัวเล็กชุดฟ้าตัวเล็กชุดฟ้า อย่ายอมอย่ายอม
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกกลับเห็นเป็นคนสวย สวยน่ารักอีกน้อยไม่คิดว่าตัวเองสวยจะชมแบบนี้ ชายคนใดที่มองหาเป็นตัววาสนาเขาไม่มีคู่แข่ง ชีวิตที่ไม่มี
เด็กๆนั่งลงนั่งลงกรรมการมองไม่เห็น
ชาย มัน สวยไปวันวัน
นั่งลงนั่งลง
สวยกว่านี้จะมีอีกแล้ว ไม่ต้องเศร้า ขนาดแม่
เอาให้สุดเอาให้สุด
10 เม็ดยังสวย หนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า
สู้เขาน้ำหวานสู้เขา
จะมีอีกไหม อ้วนกว่านี้สวยไม่ได้เพราะว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตา มันยังไม่ได้
เอาให้สุดเอาให้สุด กับการ 5/1
ตัวจริงไม่ตรงปกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่มือ
หลานชายคุณครูเพิ่มฤทธิ์ เด็กฝึกแน่เลย
คน ก็พูดถึง เราเนี่ยหรือสวยแบบของแท้ ไปสิว่าบ้านนอกก็ตามเขาขึ้นชื่อว่างาม
อย่าลืมนะครับท่านกรรมการนะครับท่านกรรมการอย่าลืมนะครับ
ไม่มากกันแล้วแต่ สนโนแค่ ตัวแม่สยาม
โอเคครับไปเช็คเครื่องเสียงครับ ขอบคุณมาก ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าแข่งขันหน่อย สมแล้วที่โรงเรียนเราเป็นโรงเรียน international ไม่ว่าจะเพลงแนวไหนเราก็ทำได้ ในลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะครับคัดเลือกเลยนะครับ ผู้ที่จะเข้ารับรางวัลนะครับหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้รับมงกุฎ หนึ่ง